ก็จะมีความเหลื่อมๆซ้อนๆกันอยู่แหละเป็นธรรมดา นะของคุณธรรมต่างๆโสดาสกิทาก็เหลื่อมกันอยู่เหลื่อมขึ้นไปหาสกิทาสกิทาก็เหลื่อมเข้าไปหาอนาคา เหลื่อมเข้าไปจนกระทั่งเหลื่อมจนกระทั่งหมดสกิทาเต็มอนาคาก็เหลื่อมเข้าไปเป็นอรหัตตมรรค จากอนาคาเป็นอรหัตตมรรคก็เหลื่อมเข้าไปหาอรหัตผล จนกระทั่งหมดหมดอนาคามีมรรคเป็นอรหัตตมรรคกับอรหัตผลจบอรหัตตมรรค ก็เต็มอรหัตผลอย่างนี้เป็นต้นมันก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปตามลำดับ อ้าวก็ฟังแค่นี้ก่อนก็แล้วกันคุณสว่างแสง ขวัญดาวนะ คุณปฏิบัติตามกหมู่ไปเรื่อยๆเถอะแล้วไม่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 ไปไหนเราไม่เพี้ยนหรอก ต่อมาชุมพลคือคุณปฏิบัติเนี่ยมีข้อนี้สงสัยข้อนี้เป็นปัญญานะเป็นปัญญาข้อที่สอง ว่าเป็นเป็นปัญญาข้อเอ่อเป็นปัญญา ถูกแล้วปัญญาข้อที่สอง ปัญญาหนึ่งพบพระพุทธเจ้าปัญญาที่สองก็เข้าไปถามไถ่ซักไซ้อะไรเดียวไปเรื่อยๆแล้วก็จะเติมความรู้เป็นปัญญาข้อที่สองปัญญาข้อที่สามจะรู้ความสงบสองอย่าง นะปัญญาข้อที่สี่ก็เรื่องของศีลปฏิบัติศีลปัญญาข้อที่ห้าก็ปฏิบัติจนกระทั่งเกิดพหูสูตรปัญญาข้อที่หกก็มีวิริยะภาคเพียรยิ่งขึ้นวิริยะสติปัญญาเพิ่มเติมให้เกิดสัตธรรมเจ็ดให้เกิด ฌานสี่สมบูรณ์แบบให้เกิดวิชาแปดไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ปัญญาข้อที่เจ็ดตอนนี้ก็ได้ครบถ้วน นะได้เป็นอรหันต์ ก็รู้จักความควรความไม่ควรจะหยุดนิ่งหรือจะพูดหรือจะควรให้คนนั้นพูดคนนี้พูดช่วยกันเชิญคนนั้นเชิญคนนี้พูดจะรู้ทั้งกาลเทศะฐานะอยู่ในสภาควรเป็นอย่างนี้อยู่นอกสภาควรเป็นอย่างนี้ อยู่ในสถานที่อย่างนั้น เทศะอย่างนั้นต่างๆกันไป ก็ ทำไม่เหมือนกัน อยู่ในฐานะที่มีคนฐานะที่ เรามีฐานะอะไรอาตมามีฐานะโพธิสัตว์อย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็ทำเต็มที่ฐานะโพธิสัตว์ พูดกันอย่างไม่มีเวลามากก็สั้นคัด ลัดลัดคัดสั้น มันก็แรงแรงเข้มเข้มแข็งแข็ง ก็ต้องขออภัยกัน นะก็ว่ากันไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น นะกาละนี้ไอ้เรื่องกาละยิ่งเข้าใจยากใหญ่เลย นะเอาเอาละเอาไว้ก่อนแค่นี้ก่อนกาละก็คือการเดินเคลื่อนไปตลอดเวลา อ่าต่อมาคุณชุมพลยอดสะเทิน ถ้ายังมีตัณหาความอยาก ยังมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งยังเป็นเทวะอยู่ก็ยังเป็นบาปอยู่ ถูกต้องนะเป็นบาปอยู่ยังวนอยู่กับความหลงสุขและหลงทุกข์ ถูกต้องนะ ยังออกจากทุกอริยสัจไม่ได้ถูกต้องนะถูกต้อง เข้าใจความเป็นบุญไม่ได้ถูกต้อง เข้าใจก็ค่อยๆเข้าใจเข้าใจยังไม่เต็มก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะหลงภาวะสองอยู่ตลอดเวลา ปุถุชนคนทั่วไปเขาเลยฟังพ่อท่านไม่เข้าใจ อันนี้จริงปุถุชนคนทั่วไปสามสามัญสามัญฟังอาตมาไม่ค่อยเข้าใจหรอกต้องภาคเพียรศึกษา เพื่อจะได้รับความรู้โลกุตตรธรรมไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับ จนกระทั่งจะมีเนื้อหาของโลกุตตรธรรม เกิดขึ้น เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนจำนวนหนึ่ง เป็นอัญญธาตุ ธาตุของโลกุตตรธรรมนั่นเองมันเป็นธาตุอื่นจากโลกียธรรม เป็นธาตุความรู้ความฉลาดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่จะมีอัญญธาตุเต็ม เช่นพระโกณฑัญญะกว่าจะเต็ม กว่าจะรู้ฟังธรรมะพุทธเจ้าโอ้เจริญชัดแล้วเกิด ความเป็นบุคคลเปลี่ยนแปลงจากโสจากปุถุชนขึ้นมาเป็นโสดาบันอย่างนี้เป็นต้นจากโสดาบันเปลี่ยนขึ้นไปจะมีความรู้อย่างนี้ได้จริงก็ต้องมีธาตุรู้ มีภูมิปัญญา เพราะกว่าจะมาเข้าข่ายชื่อว่าปัญญา ต้องมีอัญญธาตุของโลกุตระสะสมขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มสมมุติว่า หน่วยของปัญญาร้อย คุณต้องสะสมอัญญธาตุที่เป็นโลกุตระมาตั้งแต่เริ่มต้นค่อยๆรู้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ ถึงห้าสิบ เลยห้าสิบขึ้นมาจึงจะชื่อว่าอัญญธาตุ หกสิบ หรือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าถึงจะตื่นตัวโอ้ สว่างแจ้งชัดเจนแสดงตัวออกมาจากในข้างในได้ นะคนอื่นก็รู้อย่างพระเจ้าท่านอย่างรู้ใจของพระโกณฑัญญะ บอกโอ้โกณฑัญญะเกิดอัญญธาตุแล้ว แล้วพระโกณฑัญญะก็ได้เป็นโสดาบัน เพราะมีอัญญธาตุนั้นเกิดเต็ม จำนวนพอ จากอัญญธาตุก็มาเป็นอัญญามาเป็นพหุพจน์เพิ่มเติมขึ้นเพิ่มเติมขึ้นเป็นปัญญา กว่าจะเป็นปัญญาไม่ใช่ธรรมดาจะต้องมีอัญญธาตุขึ้นมาหรือก่อนอัญญธาตุก็จะมาเต็มอัญญธาตุแสดงตัวออก เห็นไหม ฟังที่อาตมาอธิบายมานี่มันเป็นความลึกซึ้งซับซ้อน เป็นเรื่องที่ละเอียดสุขุมประณีตคัมภีราทุตสาตุรนุโพธาสันตาปณิตาอัตกาวจรานิปุนา บัณฑิตวเทบัณฑิตเวทนียาจริงๆนะเอาเอาละอันนี้ก็ขออธิบายไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน นะค่อยๆศึกษาไป นะ คุณชุมพลก็ค่อยตามฟังก็บอกผมเข้าใจถูกต้องไหมถูกต้อง คุณวรกันอินทรีย์คนที่ไม่เข้าใจพ่อครูเขาคงยังไม่พ้นโลกุตรธรรมมั้งครับใช่เขายังไม่พ้นโลกุตรธรรม
โลกธรรม โลกธรรมครับ
ยังไม่เริ่มโลกุตระมาเท่าไหร่ยังไม่พบยังไม่พ้นโลกิโลกธรรม เขายังไม่พ้นโลกธรรม เขาอยู่ในโลกธรรมก็คือโลกียธรรมมาแล้ว เขาก็เพิ่มโลกุตรธรรมไป คุณแก่นนวลมาลัยขวัญ เรื่อง อ เอ็นกายนะอแปดอนี่อเอ็นกายดิฉันประสบกับตนเองค่ะ นะอตัวหนึ่งของ แปดอเนี่ยเรื่องสุขภาพอเอ็นกายดิฉันประสบกับตัวเองค่ะหลังเกษียณเกิด เกิดไหลติด หลังเกษียณ
ไหลฮะ
เออเกิดไหลแหมเขาไม่ไม่มองไม่เห็นไม่เอกเกิดไหลติด ทำสารพัด ในการรักษา วงเล็บแปดอไม่หาย สุดท้ายต้องนอนพักผ่อนให้พอ อ๋อไหลติดไหลไม่ติดนี่นะ สุดท้ายนอนพักผ่อนให้พอร่างกายคงซ่อมแซมตนเองขณะนี้ดีขึ้นมาก วงเล็บยังไม่หาสนิทค่ะอ้าวดีดีอ้าวทำไปพิสูจน์ยืนยันไปดีแล้วล่ะเรียนรู้ ต่อมา กูรูสู่แดนธรรมนั่นน่ะ กูรูสู่แดนธรรมวันนี้ผมมีวิธี ทำใจในใจนะมนสิการโยนิโสมนสิกโรติมันเป็นคำกริยา ทำใจในใจเป็นคำกริยาถ้าการทำใจในใจมีคำว่าการนำหน้าก็เป็นคำคำนาม มนสิการ ถ้าทำใจในใจกับมนสิกโรตินะภาษา ตามไวยากรณ์เขา วันนี้ผมมีวิธีทำใจในใจมาเสนอว่าในการทำสภาวะ ในเครื่องหมายคำพูด ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนั่นแน่ การทำใจในใจให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายว่างั้นเลยนะเอาลองฟังซิฟังกูรุ สู่แดนธรรมดู นะ ทำสภาวะ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ให้เกิด นะทำอันนี้เกิด ด้วยการทำสองให้เหลือหนึ่ง การทำสองให้เหลือหนึ่ง ไม่ต้องทำสองให้ต่อ ไม่ต้องทำสองนี่ให้ต่อยืดยาวออกไปเป็นสาม วงเล็บเปิดเพราะสามคือการเกิดใหม่ อันเกิดจากที่มีสิ่งหนึ่งและสิ่งที่สองอยู่พร้อมหน้าวงเล็บปิด ไปอ่านคนคืออะไรทำไมสำคัญนักดูนะ ในคนคืออะไรทำไมสำคัญนักหนังสือธรรมะเล่มแรกของอาตมาที่เขียนนั่นแหละ อธิบายเอาไว้ในความรู้ประมาณนั้นภาษาอาจจะไม่เหมือนยุคนี้ทีเดียวจะรู้ความดับ ตรงนี้ นะความดับตรงนี้
เจริญธรรม